ไม่ได้
ใช
และอีกอ่ย่างหนึ่งมาด้วยความรักจริงไหมคะ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ งานวันนี้นะครับที่สำเร็จขึ้นได้เนี่ยต้องมีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าตามภาษาตามทั่วไปเราเรียกว่าสปอนเซอร์
ค่ะใช่
ติ๋วขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเพราะว่าอะไรรู้เปล่างานหน้าจะได้ให้อีก
ใช่ค่ะ ค่ะก็ขอขอบพระคุณ
ครับ
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีนะคะโดยดร.โจค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
แล้วก็ดร.โจก็มีผลิตภัณฑ์ฝากให้ทุกท่านทุกคนในที่ได้รับกันแล้วจริงไหมคะตอนที่บัตรมาลงทะเบียนใช่ไหมคะแล้วก็ได้รับเจลแล้วใช่ไหมคะพร้อมกับ voucher อีก 2,000 บาททุกท่านได้รับแล้วนะคะ ค่ะก็ใช้ดีนะคะทุกท่านก็การันตีมาแล้ว
ท่านต่อไปใครเอ่ย
ค่ะก็บ้านเคียงดาวภูปลายฟ้าจังหวัดเชียงรายนะคะ
อันนี้เป็นของแม่เลี้ยงติ๋วใครเอ่ย
ของ จรวยพรจิตญาติค่ะ ค่ะอยู่ในซอยเดียวกับวัดร่องขุ่นนะคะห่างจากวัดร่องขุ่นโฆษณาดีไหม
ได้
จากวัดร่องขุ่นมาที่บ้านเคียงดาวภูปลายฟ้าเนี่ย4 กิโลแล้วก็ใกล้กับสิงห์พัก2 กิโลค่ะเพราะฉะนั้นหน้าหนาวนี้เราเจอกันนะคะ
ไปเที่ยวเชียงรายต้องพักที่นี่เท่านั้น น่า
ก็จะแนะนำแขกว่าถ้าเขาถามเช่นบอกว่าเขาจะไปเที่ยวแถวทางย่านโซนแม่สายเราก็ต้องเรียนตามตรงว่าห่างจากเราเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะไปพักทางนู้นไปทำธุระทางนู้นก็ไปพักทางนู้นนะคะเราก็ไม่ได้กีดกันใครทั้งนั้น
ครับ ครับ
ค่ะเป็นคนดีค่ะ
ก็เป็นคนดีเนาะแบ่งปัน
ใช่
โอเคต่อไปก็คือครัวสุทธิพันธ์ใช่ไหมคลองหก
ใช่ค่ะคลองหกค่ะคุณหนึ่งค่ะคุณประจิตตาค่ะ
แสดงว่าต้องอร่อยเนอะ
ใช่ค่ะลองนะคะลองไปทานที่นั่นกันนะคะแล้วก็มีคาราโอเกะด้วยนะคะ
ครับ ต่อไปก็จะเป็น
เราไปอุดหนุนค่ะใช่ค่ะ
โรงเรียนนานาชาติ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
Monster Academy Bangkok Inter School ของคุณเจนนี่ใช่ไหมครับ
ค่ะคุณเจนนี่โชว์ตัวหน่อยค่ะ
ครั บแล้วก็วันนี้คุณเจนนี่มาแต่งตัวสวย
ขอบคุณค่ะขอเสียงดังๆเลยค่ะสปอนเซอร์หลักด้วย
ใคร แล้วก็เห็นแต่งตัวสวยไม่แค่สวยนะเสียงเพราะด้วยเดี๋ยววันนี้มาร้องเพลงให้เกียรติมาร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หมดยัง
ยัง
ยังจะมีเจ้าของสถานที่คือฟีนิกซ์นะครับ
ค่ะฟีนิกซ์ขอเสียงปรบมือให้กับ ห้างฟีนิกซ์ด้วยค่ะ ให้สถานที่เรามาจัดงานตรงนี้นะคะ
ครับ แล้วก็ฟีนิกซ์เนี่ยจริงๆทุกคนไม่รู้ติ๋วเนี่ยติ๋วฟีนิกซ์
ค่ะ
จากวงฟีนิกซ์
ใช่ค่ะเมื่อก่อนนี้ตอนที่ติ๋วร้องเพลงใหม่ๆเนี่ยอยู่กับวงฟีนิกซ์ค่ะฟีนิกซ์ก็คือนกที่ของกรีกที่ไม่มีวันตาย
ฟื้นจากกองไฟขึ้นมาอีกบินขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นเรายังไงก็ยังอยู่ ดังนั้นเราจะมาพูดถึงเพลงที่ ชื่องานวันนี้คือจากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วจ๊ะ
ก็ไม่กี่ปีแล้วค่ะก็แค่สัก30 ปี <laughs> ประมาณนั้น
เพลงนี้จากภาพยนตร์เรื่อง
จากภาพยนตร์เรื่องเปรียวนะคะ พระเอกในเรื่องนี้ก็คือคุณวสุแสงสิงแก้ว
50 ปีเหรอครับ
ไม่ถึง <laughs> ค่ะขอต้อนรับคุณแอนอนุทิดากองราพงษ์และก็ ท่าน
ครับ
เจ้าของบีทาเก้นค่ะมาด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
แถวซีเลยค่ะแถวซี
ตอนนี้จะบอกว่า
ค่ะ
งานจากวันนั้นถึงวันนี้อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกติ๋วเคยจัดแล้ว
ค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
4 หนแล้วก็ทั้งในเรือ
หลายครั้ง
Meridian Cruise แล้วก็ ที่ Happy Birthday ที่บ้านอุ้ม ที่เรือนของรัญญาเฮาส์ตรง ลาดพร้าวปีที่แล้วนะคะไม่ทราบว่าท่านใดที่เคยไปเมื่อปีที่แล้วก็คงจะประทับใจแต่บอกว่าไม่เอานะทีหลังไม่เอาไม่ใช่เขาไม่ดีนะคะเขาเล็กไป
ครับ อ๋อไม่พอ
เขาก็เลย ไม่พอเพราะว่าเบียดเสียดกันมาก
เที่ยวหน้าก็ Impact Arena นะ
<laughs> สาธุ <laughs> ก็เลยมาจัดที่นี่ค่ะแล้วก็ผู้บริหารผู้จัดการที่นี่แล้วก็เพื่อนๆนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะบอกว่ามาตรงนี้เลยแล้วก็คุณเบียร์นะคะเป็นผู้จัดการทั่วไปของที่นี่
ลืมแนะนำตัวเองผมรวี รัตติกาลนะครับวันนี้มาเป็น
ใช่ค่ะใครจำได้บ้างคะคุณรวีรัติการ
พิธีกรนะครับรับหน้าที่ครับ
ขอเสียงหน่อยค่ะเมื่อก่อนนี้คุณเล็กร้องค่ายนิธิทัศน์นะคะ
ใช่
เราก็รู้จักกันมาไม่เท่าไหร่เองเนาะ
ตอนนี้ เราตั้งแต่กี่ปีวันนี้ไม่นับพูดเพลงนี้จากวันนั้นถึงวันนี้จริงๆอ่ะมันเป็นตำนานไปแล้วนะ
มันตำแล้วนาน
มากเพราะว่ายิ่งตำนานยิ่งอร่อย อะไรที่ตำแล้วเลิกไปอ่ะนั่นนะไม่อร่อยนี่อร่อยจริง
อ๋อลืมไปวันนี้ก็ดีใจมากนะคะคุณดรท่านดรแดงนะคะท่านพิราชพงศ์ดรพิราชพงศ์ทรัพย์เสริมศรีกับคุณกีภรรยาก็ให้เกียรติมาด้วยค่ะมาร่วมด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ
เอาใครอีกครับ ครับเดี๋ยวถ้าเกิดลืมใครไปเดี๋ยวเตะออกมาก็มาขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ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  ถ้าจะเอ่ยก็คงจะอีกหลายอีกนานเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหาเลยเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่งั้นก่อนที่จะได้ฟังเพลงเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงร้องแต่ที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมติ๋ว
ค่ะ
นักดนตรีข้างหลังวันนี้วงอะไร
วงอะไรคะวงชายค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับให้กำลังใจนักดนตรีแล้วคุณจะได้ฟังเพลงเพราะ
ค่ะ จากคุณชูวงชายนะคะ
ครับ
มาให้เกียรติมาเล่นบรรเลงให้พวกเราฟัง
เพราะฉะนั้น ครับ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของติ๋วแล้วให้กำลังใจกับคุณติ๋วหน่อยคุณติ๋วจะร้องเปิด Concert วันนี้ด้วยเพลงจากวันนั้นถึงวันนี้กับเพลงสมน้ำหน้าตัวเองขอเสียงปรบมือครับ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวทุกท่านก็ช่วยกันร้องด้วยนะคะสมน้ำหน้าตัวเองเนี่ยร้องได้กันหมด